รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตรงนี้คือมุมสระว่ายน้ำที่อยู่บนชั้น 24 โครงสร้างของการก่อสร้างข้างบนเนี่ยที่อยู่บน rooftop มันสวยมาก แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำตรงส่วนเป็นบาร์ ซึ่งตรงส่วนบาร์เนี่ยก็จะมีเหมือนแบบหาดทรายอ่ะเอาทรายขึ้นมาไว้ข้างบนให้ mood เหมือนกับว่ามานั่ง chill ที่ชายหาด แต่จริงๆมันคือบนยอดตึกจ้ะ มองเห็นวิวทั้งหมดของพัทยาจ้ะ ห้องนอนนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์อันนี้ มันสามารถ take view ของแบบเมืองพัทยาจากบนเตียงได้เลย จิบวิวจิบวิว ตื่นมาแล้วแบบจิบวิวเลยอะไรเงี้ย ห้องนี้ก็น่าจะเหมาะเนาะ ก็บอกแล้วว่าพัทยานี้นะคะ มีโรงแรมใหม่ๆที่น่าพักหลังจากช่วงโควิดนี้อีกเพียบเลยค่ะ ที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ วันนี้ต้องตามเรามา เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเลย นอกจากเห็นวิวพัทยา เห็นวิวทะเลพัทยาด้วย แล้วก็ เห็นทุกสัดส่วนของพัทยาพูดแบบนี้ดีกว่า ทั้งที่ตั้งอยู่ใจกลางพัทยาเลยค่ะ งั้นวันนี้ต้องตามเรามาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ Arbour Hotel and Residence Pattaya ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand โอ้โห มุมนี้นี่แบบชิลเวอร์เลยค่ะ ตรงนี้เป็น rooftop bar เนาะเขาเปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืน คือคนข้างนอกเข้ามา drink ได้ด้วยนะ ใครจะมานั่งสั่ง drink แล้วก็นั่งชิลไปชมวิวเมืองพัทยา หรือว่าจะชมวิว sunset ก็ได้นะ เพราะว่าบนนี้มันเห็นวิวรอบด้านมาก ๆ เลย ก็ขึ้นมานั่งได้ค่ะ ซึ่งเขาปิดเที่ยงคืนใช่ไหมแต่จะนั่งชิลต่ออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ว่าอะไรนะที่นี่ แต่ว่าเหนืออื่นใดคือในเรื่อง mood นะ ให้ 12 เต็ม 10 ตรงบาร์ว่า mood ดีแล้วนะ ตรงนี้คือมุมสระว่ายน้ำที่อยู่บนชั้น 24 นี่คือแบบฉันพูดเลยนะ ใครเห็นแล้วไม่อยากกระโดดลงสระนี้ ต้องแบบผิดปกติ คือ mood มันได้ไง พอ mood มันได้ โครงสร้างของการก่อสร้างข้างบนเนี่ยที่อยู่บน rooftop มันสวยมาก เหมือนเป็นโครงของเรือเหมือนกันนะ ดูดูไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำตรงส่วนเป็นบาร์ ซึ่งตรงส่วนบาร์เนี่ยก็จะมีเหมือนแบบ หาดทรายอ่ะ เอาทรายขึ้นมาไว้ข้างบนให้ mood เหมือนกับว่ามานั่งชิลที่ชายหาด แต่จริงๆมันคือบนยอดตึกจ้ะ ชมวิวไปด้วยอะไรอย่างงี้ ใครจะมาอาบแดดอะไรอย่างงี้ก็ ชิลเวอร์มองเห็นวิวทั้งหมดของพัทยาจ้ะ บนชั้น 23 ค่ะของโรงแรมเนาะก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็นฟิตเนสแบบนี้ เขาก็มีอุปกรณ์ครบนะ ห้องอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่นะในความรู้สึกเรานะห้องไม่ใหญ่ แต่มีทุกอย่างที่คนออกกำลังกายต้องการ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ ใกล้ๆกับจิมเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น Arbour Spa เนาะเขาก็มีนวดหลายอย่างเลยเนาะต้องมาดูเองเมนูนวดเยอะมากนี่มีสองฝั่งเลยเนาะซึ่งนี่เขาก็จะมีน้ำมันให้เลือก มีสครับต่างๆมะพร้าวมะขาม งาดำอะไรพวกนี้ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
เปิด10 โมงค่ะ
ถึง
ถึง4 ทุ่มค่ะ
10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะเผื่อใครมาแล้วแบบอุ๊ยออกไปข้างนอกไปเที่ยวที่นู่นที่นี่แล้วกลับมารู้สึกอยากผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ก็มาใช้บริการที่ Arbour Spa ได้ ความจริงที่นี่ก็แปลกเหมือนกันเนาะคือเป็นโรงแรมที่ไม่จำเป็นต้องติดทะเลอ่ะคือเหมือน prove ให้เห็นว่าโรงแรมไม่จำเป็นต้องติดทะเลก็แบบ happening ได้ อย่างเข้ามานี้ตรงบริเวณล็อบบี้เนี่ยมันจะมีความขาว ความโปร่ง ความสะอาด คือสีเขาเนี่ยจะเป็นขาวน้ำเงินเอาวันนี้แต่งตัวเข้ากับสีของโรงแรม เขาจะเน้นความขาวความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้โรงแรมดู clean ดูสะอาด บอกกันอีกทีค่ะว่าสำหรับที่นี่เนี่ยจริง ๆ มันเหมาะกับคนทุกกลุ่มเลย จะมาเป็นครอบครัวก็ได้เนาะ จะมาเป็นคู่รักก็ได้เพราะจริงๆอ่ะมันก็โรแมนติกเนาะ ชั้นบนนะก็เดี๋ยวใครมาต้องลองขึ้นไปดูค่ะ เพราะไฮไลท์ของเขาก็คือนู่นแหละ 23 24 นู่นที่อยู่ข้างบนเลย ห้องอาหารก็สวย rooftop ก็เลิศเลยอันนี้ หรือจริงๆอ่ะถ้าไม่ได้พักใช่ป่ะคะก็สามารถขึ้นไปดูได้ แขกนอกสามารถขึ้นไป enjoy ที่บาร์ได้ ตั้งแต่บ่าย 3ขึ้นไปนี่ขึ้นไปได้แล้ว ก็ต้องพูดถึงโรงแรมนี้ก่อนว่ามันอยู่ตรงใจกลางเมืองพอดีเลย ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าค่ะ ถ้ารถติดอาจจะบวกเข้าไปอีก คือต้องเป็นคนที่มองหาโรงแรมที่ไม่ได้เน้นติดทะเลอ่ะซึ่งที่นี่ก็จะตอบโจทย์เพราะว่ามันเวลาเราอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยมันเห็นทั้งทะเลเห็นทั้งวิวเมืองพัทยาเนาะก็ลองมาดูค่ะ ส่วนเราเดี๋ยวต้องไปดูห้องพักก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าห้องพักที่นี่จริง ๆ มีหลาย room type เหมือนกันเนาะเดี๋ยวต้องไปดูว่าน่าพักแค่ไหนค่ะ มาดูห้องของเขากันค่ะ ห้องของที่นี่เนี่ยมี 9 room type ที่เราดูอยู่นี่นอนอยู่ด้วยนะอันนี้ก็คือ Deluxe City View ค่ะ เป็นห้อง room type ที่แบบว่าขนาดกำลังพอดีพอดีมาก ที่เนี้ยเขาคอนเซปต์เขาเป็น Hotel and Residence ดังนั้นเนี่ย ห้องเนี่ยก็จะมีความเหมือนอยู่บ้าน สามารถ cook ได้ เพราะมีเตาให้ มีไมโครเวฟให้นี่นะคะ มีไปยันเครื่องซักผ้าด้วย feel home จริงๆ ใครจะซักพงซักผ้า หรือว่าใครจะแบบไปข้างนอกแล้วซื้ออาหารการกินอะไรเข้ามานี่เห็นไหมคะ ชามเขาก็จะมีให้ชามช้อน แก้วเกิลต่างๆ นานาเรียกว่ามีทุกอย่างที่ให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆเนาะชากาแฟมีให้นะคะ แล้วก็กาต้มน้ำ space ห้องเนี่ยเขากำลังพอดีไม่ได้กว้าง ไม่ได้เล็ก แต่ว่าการจัดวางทำให้พื้นที่ดูเยอะขึ้นอย่างเช่น ตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตู้ทึบมันก็จะเหลือพื้นที่น้อยใช่ไหมพอมันเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปลือยอ่ะแบบเปิดอ่ะมันก็จะทำให้ดูกว้างขึ้น ซึ่งสามารถวางกระเป๋าตรงนี้ได้นะคะ ชั้นล่างก็เก็บรองเท้าได้ อันนี้เนี่ยเอาเสื้อผ้าออกมาแล้วจะแขวน หรือจะเอาไว้ข้างบน เก็บหมวก เก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน มีbathrobe ให้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวตุ่นๆนะไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปเขาจะใช้สีขาวใช่ไหมอันนี้เขาจะเป็นแบบนี้ ไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ใครจะเอาเสื้อผ้าออกมาแขวนนี่เขาก็ จัดวางไว้ให้เลย Safety Box มีนะคะ แล้วก็ slipper ก็มีให้ด้วย คือจริงๆอ่ะไอ้ตรงวางกระเป๋าเราว่าตรงนี้วาง2ใบวางของที่ตัวเองเอามาอย่างเงี้ยได้สบายๆเลย ไฟฉายอยู่ตรงนี้เนาะเผื่อใครที่มาโรงแรมแล้วแบบไม่ได้ฉันต้อง standby ตลอด ร่มมีไว้ให้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น built-in ที่ตียาวไปเลย เป็นแบบ นั่งทำงานได้ วางของอะไรก็ได้ หรือจะนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยก็ได้ พอเราหันมามุมนี้เราจะเห็นเลยว่าการตกแต่งของห้องโดยรวมเนี่ยเป็นมินิมอลเลยก็คือสีขาวครีม มันก็ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งใหญ่ขึ้น ทั้งม่านเอ่ยผนังเอ่ยโซฟาอะไรเงี้ยเป็นโทนนั้นหมดเลย พวกปลั๊กเปลั๊กอะไรเนี่ยก็มีครบนะคะ USB นี่มีครบเลย บอกแล้ว space เขาใช้ทุกอย่างคุ้มจริงๆ ไม่ใหญ่แต่ว่ามีครบเนาะอย่างห้องน้ำนะคะ ใช้ประตูเป็นสไลด์เอาอย่างนี้ระหว่างห้อง shower กับห้องน้ำสไลด์เอาก็คือจะปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลือกเอาอะไรเงี้ยแล้วก็มีbathtub ให้ด้วยเนาะในขณะที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่มีทุกอย่างเห็นไหม bathtub ก็ยังมี แต่เมื่อกี้ที่อ่านดูใน ข้อมูลเขาเนี่ยเขาบอกว่า amenity ที่นี่เนี่ยเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราก็เลยลองล้างมือด้วย hand wash เขาว่ากลิ่นดีมากเลยอะสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เขาบอกนะว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของเขา ซึ่งสำหรับแขกที่มานะคะเนาะก็มีครบให้เหมือนกันพวกแปรงสีฟันหมวกอาบน้ำอะไรใดๆก็ตาม เดี๋ยวนี้โรงแรมเนาะส่วนใหญ่เขาจะทำแบบ bathtub เตียงนอนให้มัน see-through อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโรงแรมนี้เขาเน้น couple เนาะเวลามาเนี่ยก็จะแบบเปิดให้เห็นแบบ see-through อะไรอย่างงี้แต่เอ๊ะแล้วมากับเพื่อนล่ะม่านไม่มีจ้ะเหลือบไปมาอ้อนี่ไง privacy glass ก็คืออยากเปิดก็เปิดโล่งอยากปิดให้กด ตึ้ง เห็นไหม ทึบแล้วสบายใจแล้วไม่มีใครเห็น อ่ะเปิดดีกว่าเป็นคนชอบโชว์ เมื่อกี้ว่าจะไปดูอีกห้องหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวพาดูวิวก่อนเพราะว่าห้องนี้เขา Deluxe City View ก็จะมีระเบียงข้างนอกด้วยเนาะแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆตรงเขาเรียกอะไรนะนั่งตรงโซฟานี่ก็สามารถชิลมองเห็น city view ได้นะบนเตียงบนเตียงอะไรเงี้ยสามารถเห็น city view ได้ ช่วงนี้เนี่ยนะพูดเลยว่าใครที่มาจองเนี่ยกับโรงแรมเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ ชื่อโปรคือ Put Your Pride On ราคานี้แบบฮอตเกินต้านมากคือ 3,500 บาทเนี่ยนะ คุณจะได้ผ่อนคลายในห้องแบบนี้ Deluxe City View ห้องแบบที่เราอยู่นี่แหละ แล้วก็มีอาหารเช้าฟรีสำหรับ 2 คนนะ ยังไม่หมดนะ โรงแรมนี้เขาเตรียมของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ไว้ในห้องให้แขกด้วยนะ แบบจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บความเย็นเป็นธีม Pride ด้วยนะ2 ใบ แล้วก็ถุงผ้าสีสันสดใส อะไรไม่ดีเท่าคุณเอาแก้วนี้นะ เอาแก้วไปแลกรับเครื่องดื่มสุด Exclusive ประจำเทศกาล Pride ได้ที่ห้องอาหาร Fundamental ชั้น 23 ได้อีก แขกเข้ามานี่ก็จะได้ดื่มด่ำความสนุกสนานไปกับในช่วงเวลาที่แบบเนาะช่วงนี้เขาแบบเฉลิมฉลองกันในช่วงนี้ไงไม่ใช่แค่นี้ยังไม่หมด ทีมงานเขาจัดเตรียมลูกบอลหลากสีไว้ในห้องพักด้วยนะ คือเขา create แบบให้กะว่าคุณเข้ามานี่คุณจะได้ถ่ายภาพแบบชิคๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็รับส่วนลดพิเศษด้วยอาหารเครื่องดื่มสูงสุด 20%เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสีรุ้งค่ะ ยังไม่หมดนะ แต่ถ้าใครมาจองห้องพักนะ จองตรงกับโรงแรม จองด้วยบัตร KTC Visa นะ คุณจะได้หมวก Arbour Pride Cap 1 ใบมูลค่า 690 บาท แต่เวลาจองเนี่ยต้องจองในโปรโมชั่น Put Your Pride On นะ แล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิต แต่ว่าของมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูอีก room type หนึ่งค่ะ ของที่นี่เนาะอย่างที่บอกไปเขามีหลาย room type เนาะอันนี้เป็นอีก room type หนึ่งที่น่าพักค่ะ Premier City View เนาะเข้ามาปุ๊บ layout ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ของทุกอย่างเขาเหมือนกันนะคะ เขามีทุกอย่างเหมือนที่Deluxe City View มีก็คืออ่ะเครื่องซักผ้ามีแน่เนาะอย่างที่บอกคอนเซปต์จะอยากให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นมีครัวย่อมๆค่ะ มีเตาสำหรับ cook ด้วยสำหรับใครที่อยากจะ cook นะ มีไมโครเวฟกาต้มน้ำก็ชากาแฟมีให้ครบนะคะที่นี่เนาะที่นี่เขาจะเน้นแบบกระจกเยอะเนาะไม่ห่วงกระจกเลยข้างนอกกระจกบานใหญ่มาก ข้างในห้องน้ำก็จะตีกระจกรอบด้านเลย ส่วนของ shower ก็จะแบ่งกันนะคะห้อง shower ห้องน้ำมี bathtub ค่ะ และข้อสำคัญอย่างที่บอกไป amenity ที่นี่หอมมาก อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าดีนะเราว่ามันเป็นกระจกบานใหญ่ปุ๊บแต่จริงๆมันเป็นประตูด้วยเลื่อนออกมาปึ้ง ปิดฝั่งนู้นก็ปิดตู้เย็น ใช่ไหมแต่ว่าเปิดมาก็จะตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเปลือยโล่ง ซึ่งดีอะเราว่าเลื่อน ก็เหมือนกันเลยค่ะ ร่มไดร์เป่าผม bathrobe safety box แล้วก็รองเท้าแตะนี่ ห้องนี้มีรองเท้าแตะให้ด้วย ส่วนสีก็เหมือนกันเลยค่ะ เล่าไปแล้วนะเรื่องสีโทนสีที่นี่เน้นเทามินิมอลก็คือน้อยๆเนี่ยไม่ต้องมาลกเลิกไม่ต้องเอาแจกันมาวางอะไรแบบให้แบบดูเยอะแยะอะไรอย่างนี้ไงมุมนี้ก็จะนั่งเล่นอะไรอย่างนี้เปิดระเบียงออกไปได้ ชมวิวได้สูดอากาศได้ข้างนอกนะก็จะไม่ได้กว้างนะคะ แต่ก็มีระเบียงให้ออกไปสูดอากาศหน่อย บางคนจะต้องมีไง ส่วนของห้องนอนนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์อันนี้เตียงนอนดีกว่าไม่ใช่ห้องนอนเตียงนอน ก็คือมันสามารถ take view ของแบบเมืองพัทยาจากบนเตียงได้เลย คือตื่นมาปุ๊บ พัทยาอะไรอย่างเงี้ยบางคนที่เขาชอบแบบจิบวิวจิบวิวตื่นมาแล้วแบบจิบวิวเลยอะไรเงี้ยห้องนี้ก็น่าจะเหมาะเนาะอ่ะอันนี้เป็น2 room type ค่ะของที่ Arbour ลองคลิกเข้าไปดูแบบอื่นถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะรู้แบบอื่น
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0955451194 หรือ add ไลน์ roh.tg ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา 2 ประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0843166132 หรือ add ไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครก็บอกกันน่ะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์
หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
ขอบคุณมากครับ ไบโอซิน1แคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า ลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืดเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก 15 สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนอะหลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด
ปกติไบโอซินราคากล่องละ 1,590 บาท พิเศษเพียงบอกโค้ด KanClub จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ 999 บาท โทรไปที่ 022752232 หรือ Line @biosin ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand
โอ้โหมาที่ Arbour เนี่ยเขาดังเรื่องกาแฟมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาแล้วเป็นคอกาแฟนะขึ้นมาชั้น 23 เลยแล้วมานั่งที่บาร์ตรงนี้ เรามาฟังเรื่องกาแฟของที่นี่กันก่อนนะว่า story เขาเป็นยังไงมีอะไรให้ชิมบ้างแล้วเดี๋ยวมาเรียนทำ latte art กันดีกว่านะนี่เดี๋ยวให้น้องเอ็มสอนวันนี้อยู่กับน้องเอ็มค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วางอยู่ตรงหน้านี่เป็นแบบ
อ๋ออันนี้เป็นเมล็ดกาแฟ
คอกาแฟ
Single Origin ครับผมตัวนี้จะมาจากแต่ละประเทศมีให้ลองหลายๆประเทศเลยมีทั้งปานามาเอธิโอเปียแล้วก็ฮอนดูรัสพวกนี้จะมาเรื่อยๆครับเมล็ดกาแฟพวกเนี้ยครับผม
อ่ะ อืม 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 ก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนมา
ใช่ครับผมก็จะมาเรื่อยๆเลยถ้ามีกาแฟตัวไหนหมดก็จะมา
อืม
support เรื่อยๆเลยครับผมอย่างเช่นสองตัวนี้ครับเป็นดอยแม่แจ่มแล้วก็เป็นดอยช้างครับอันนี้ก็เมล็ดของไทยเราอะครับผม
อืม อืม มันจะออกยังไง
จะออกไปทาง nutty ครับผมกาแฟไทยเราจะออกมีความ
อ่า
herb แล้วก็มีความ
อืม
nutty ไปด้วยนะครับแต่ดอยช้างจะมีรู้สึกว่าจะมีป๊อปคอร์นมาด้วยนะครับผม
อืมอืม แล้วพวกนี้อ่ะเอธิโอเปีย
เอธิโอเปียเป็นเมืองเขตร้อนอะไรเงี้ยครับผมก็จะออกไปทาง
อืม
fruity
อืม
ซะส่วนใหญ่ครับผม
อืม ซึ่งตรงบาร์ตรงนี้เปิดให้คนนอกเข้ามาด้วย
ใช่ครับผม walk in walk out เข้ามาได้หมดเลยครับผม
อืม ตรงกาแฟนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงได้
จะเริ่มอยู่ที่ตอนเที่ยงครับผมจะช่วง6โมงถึง11โมงจะเป็นอาหารเช้าครับผมเข้ามาทานได้ตอนเที่ยงถึง5ทุ่มเลยครับผม
อืม อืม ลูกค้าสามารถสั่งอย่างนี้ได้เลยเหรอหรือยังไง
ก็จะมีวิธีการให้คุณลูกค้าเลือกครับอย่างเช่น
อืม
V60 จะมีค่อนข้าง balance ค่อนข้างดี
อืม
ส่วนไซฟอนนะครับผมลอง test ดูแล้วกลิ่นมันค่อนข้างที่จะชัดอะไรเงี้ยครับผมแต่
อืม
body มันค่อนข้างที่จะบางนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่าง AeroPress ก็มีครับผม body ค่อนข้างที่จะหนักครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นและรสชาติค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าด้วย
อืม อืมแต่
ใช่แล้วก็ machine ก็มีนะครับผมอะไรเงี้ย
อ่าก็เรียกได้ว่าหลายอย่างหลายอย่าง
สามารถทำได้หลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับผมใช่
หลายรูปแบบเลยจริงๆบาร์เปิดพร้อมกับ Fundamental เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับผม
ก็คือถือว่าเป็นบาร์ใน Fundamental
ใช่ครับผมสไตล์คาเฟเลย
อ่าแล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปประกวดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมเหมือนจะมีการแข่งขัน
อ่า
Latte Art ครับผมก็
อืม
ลงสมัครไปเรียบร้อยแล้วครับผมเร็วๆนี้ครับผม
โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยก็แข่งกันในเนี้ยเหรอในพัทยาเนี่ยเหรอ
ขอบคุณครับ เป็นเครือโรงแรมครับผมใช่เฉพาะเครือโรงแรมอย่างเช่นคาเฟยังเหมือนจะลงไม่ได้ครับผมเฉพาะเครือโรงแรมครับผม
อืม อืม อ๋อ อ่ะไหนๆน้องจะไปประกวดแล้วเดี๋ยวนี้เอ็มสอนพี่การหน่อย
ได้ครับผม
ยากเปล่า
ลาเต้อาร์ตถ้าลองทำดูมันไม่ยากเลยนะครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากครับผม
อ่ะงั้นลองจัดมาเดี๋ยวให้เอ็มสอนทำลาเต้อาร์ตดีกว่าเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเราจะทำลาเต้อาร์ตมันต้องมีอุปกรณ์อะไรมั่ง
อย่างแรกเลยครับผมสำคัญมากคือแก้วครับแล้วก็ pitcher แล้วก็นมครับผมแล้วก็เป็นเครื่อง
อืม อืม อืม
machine ครับแล้วก็เมล็ดกาแฟครับผม
อ่า
ใช่แล้วก็เราจะมาบดกาแฟเพื่อทำช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็เริ่มเทกันเลยครับ
อืม
ใช้มากระลองนะครับผมเกลี่ยให้กาแฟเสมอกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วจากนั้นใช้สปริง tamper เพื่อกดกาแฟลงครับ แล้วจากนั้นก็เทเริ่มเทลายครับ เทเบาๆผลักไปข้างหน้าครับ เทเบาๆผลักไปข้างหน้าครับ
เอาเทไปเลยเหรอ
<laughs> ไม่ขึ้น
ไม่ฉันได้ยินเสียงไอ้บอก
อีกรอบหนึงอีกรอบหนึงขออีกที
ได้ ไม่ มาดูสิคือมันไม่เป็นรูปอะไรเลยอ่ะเนี่ย
ว้าว
เข้าใจได้เข้าใจได้ต้องดี
อ๋อแต่อันนี้เห็นนะออกมาเป็นอย่างนี้
นี่หัวใจ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยากเหมือนกันเนาะ
ยากครับผม
ไม่สำหรับเอ็มไม่ยากสำหรับพี่การมันจะยากไง
<laughs>
แบบคนไม่เคยนะแต่ก็สนุกดีสนุกดีก็เป็นประสบการณ์ไงสำหรับ
ใช่ ครับผม
แต่ว่าเหนืออื่นใดคนที่เป็นคอกาแฟเนาะ
อือหือ
ถ้ามาเที่ยวพัทยาแวะมา
อาร์เบอร์ครับผมที่ Fundamental นะครับผมชั้น23ครับ
ใช่ มาชิมกาแฟฝีมือพ่อหนุ่มคนนี้นะหรือว่าเฮ้ยคือเผื่อใครแบบมาแล้วแบบอุ๊ยคุณเอ็มสอนหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นะลองมาดู
ได้ครับผม
ก็พวกเราก็เป็นกำลังใจด้วยจะไปแข่งแล้วนะโอเควันนี้พี่น้อยขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบ <laughs> คุณครับขอบคุณครับ ครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเราชิมกาแฟไปแล้วนี่เราทำลาเต้อาร์ตไปแล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าสมมติใครมาที่นี่มีเมนูอะไรบ้างที่จะต้องสั่งแต่ว่าเดี๋ยวให้คนนี้แนะนำวันนี้เราอยู่กับน้องพีทแล้วค่ะสวัสดีค่ะพีทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก
อ่ะ
็
ก่อนอื่นก่อนเดี๋ยวพูดถึง Fundamental ก่อนว่าจริงๆโดยรวมเขาเสิร์ฟคอนเซปต์อาหารแนวไหนอะไรยังไง
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าคอนเซปต์เราจริงๆเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับการทำเป็นเหมือนร่วมสมัยเป็นแบบฟิวชั่น
ฟิวชั่น
เพราะฉะนั้นอาหารเราจะค่อนข้างไปในทางแบบinternational ก็คือจะมีเป็นทุกชาติเลยตั้งแต่ไทยต่างชาตินะคะจะเป็นอาหารญี่ปุ่นก็มี
จริงๆในเมนูเขาเยอะมากฉันพูดเลยฉันลองมาเยอะแล้วเดี๋ยวเอาที่พี่การลองก่อนนะกะเพราหมูตุ๋น ลองแล้ว ต้มยำลองแล้วแซลมอนสเต็กลองแล้วปูนิ่มพริกไทยดำลองแล้วสปาเกตตี้ลองแล้วซีซ่าสลัดลองทำไมลองเยอะอย่างนี้อะ ซีซ่าสลัดแล้วแล้วก็อะไรนะวันนี้อย่างอ๋อ pork chop ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคือลองหมดแล้วอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็แบบว่าเลิศมากแต่พยายามกักไว้ว่าเอ๊ะจะมีเมนูอะไรนะที่เป็นเมนูแนะนำซึ่งทุกอย่างอยู่บนโต๊ะนี้แล้วพีชจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
อย่างแรกเดี๋ยวจะเริ่มไปในส่วนของ starter 2 ตัวของเราก่อนนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวทูน่าสลัดนะคะเริ่มต้นทานกันแบบเบาๆนะคะ
อื ม เริ่มต้นแบบเบา
ใช่ค่ะตัวทูน่าค่ะ เราก็จะใช้เป็น
ๆนี่มันมีงาด้วยนะ
ใช่ค่ะ เราจะเอาไป sear ก่อนนะคะ เอาไปคลุกกับงาขาวงาดำนะคะเวลาทานก็จะค่อนข้างที่จะหอมนะคะ
อืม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  อืม
น้องก็จะแค่ sear แค่พอสุกด้านนอก
เดี๋ยว นางเรียกทูน่าว่าน้องอ่ะเอ็นดูอ่ะ
<laughs> ยิ่งทานกับตัวน้ำสลัด balsamic ที่ทางเราทำเองด้วยเป็นสูตรของทางร้าน
อันนี้ อืม
ใช่ค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความ balance ของรสชาติมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่ะอันนี้เป็น starter ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วน starter ที่ 2 ตัวนี้เป็นเมนูที่มา Fundamental ต้องสั่งเมนูนี้ไม่งั้นเรียกว่ามาไม่ถึงนะคะ ก็คือ shrimp nacho
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับฟิวชั่นสไตล์เม็กซิกันนะคะ ตัวแป้งอะค่ะ น้องก็จะเอาไปอบให้กรอบก่อน
อืม
เวลาทานก็จะรู้สึกว่าอาจจะดูแปลกไปนิดนึงว่า
อืม
เราได้ทานเป็นแบบกรอบๆ แล้วก็ได้ทานกับกุ้งสดๆกรอบๆเด้งๆด้วยก็จะเข้ากันดีมากเลย
นาโชมันต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มันคำใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวกุ้งอะค่ะ เราก็จะเอาไปผัดกับ herb ก็จะค่อนข้างมีกลิ่นของสมุนไพรในสไตล์แบบเม็กซิกันนิดนึง ก็อาจจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึง
อืม อืม
ก็จะเข้ากับคนไทยที่ชอบอาหารที่รสชาติค่อนข้างจัดจ้านขึ้นมาอีก step หนึ่งหรือต่างชาติที่อยากจะลองอาหารที่ไม่ใช่แค่ชาติไทยอย่างเดียวแต่มีรสชาติเผ็ด เป็นเมนูที่ลูกค้าส่วนใหญ่มาถึงแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าได้รสชาติแบบนี้ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทานเบาๆแล้วมาต่อกันที่หนักๆบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้พะแนงไก่นะคะ
มาอืม
ตัวสปาเกตตี้พะแนงไก่ก็คือเราทำให้ดูฟิวชั่นขึ้นมานะคะ
อืม
ก็ให้เหมาะกับทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ ตัวครีมพะแนงอะค่ะ ทางร้านก็คิดสูตรเองนะคะ เพราะฉะนั้นครีมก็จะค่อนข้างที่จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมาก แล้วก็จะมีความมันๆคล้ายๆกับเราทานคาโบนาร่า
อืม
ค่ะ คราวนี้ก็มาต่อกันที่เมนูหนักๆ2ตัวกันก่อนเลยนะคะ
อืม
อย่างแรกก็เอาใจใส่เนื้อก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระเพราริบอายนะคะ
อ
ตัวนี้ให้มาแบบใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อความคุ้มค่ากับคุณลูกค้านะคะ
ืม อืม
ด้านล่างอะค่ะ จะเป็นข้าวผัดกระเพราเนื้อนะคะ ข้างล่างก็จะมีเนื้อสับด้วยนะคะ ไม่ได้ว่ามีเนื้อแค่ข้างบนอย่างเดียว แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเนื้อริบอายนะคะ ที่น้อง grill โดยที่คุณลูกค้าสามารถเลือกระดับความสุกได้ด้วย
ไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ค่ะกะเพราจะไม่ได้เผ็ดมากแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลูกค้าคนไทยอยากจะ request ว่าเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่ครัวพ่อครัวหนูพร้อมจัดให้เสมอ
อื ชอบมากอะอะไรต่อไปจ้าพี
ต่อมาก็เป็น signature เลยละกันค่ะ ตัวนี้เป็น seafood platter นะคะ
อืม
ตัว seafood platter อะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าข้างล่างอะค่ะจะเป็นข้าวผัดพริกเกลือ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อนี้จากอาหารประจำภาคตะวันออก
พี่ต้องคุยยังไงเนี่ยลงไปทางใต้ไข่เหรอ
ใช่เลยค่ะ ข้างล่างจะเป็นข้าวผัดคลุกพริกเกลือ กุ้งเราใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ
ก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนซีฟู้ดนี่แหละแต่แทนที่จะทำเป็นซีฟู้ดมากับน้ำจิ้ม
ใช่ เราก็ให้ข้าวด้วย
เราใส่ข้าวด้วยโอ้
ใช่ซึ่งข้าวเราก็ใช้
อืม
concept อาหารพื้นบ้านของ
อุ้ยตายมาไม่หมดเดี๋ยว
ชาวภาคตะวันออก ถ้าเกิดไปเที่ยวตามจังหวัดจันทบุรีตราดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบพูดข้าวคลุกพริกเกลือ
โอ้ตายแล้ว ยกให้แล้วเอาเซ้งไปกะเพราที่อายพี่เอาเนี่ย
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยอ่ะ อ๋อเขาเรียก น้ำจิ้มซีฟู้ดว่าพริกเกลือ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดไปเที่ยวตามจันทบุรีตามตราดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไปเจอข้าวคลุกพริกเกลือก็คือข้าวเอาไปคลุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
อืม
top ด้วยอาหารทะเล ต้องเผื่อท้องไว้ให้เมนูอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเมนูอื่นน้อยใจ
เพราะยังมีอยู่สุดท้ายสุดท้ายอ่ะหนูว่าไปคืออะไร
ใช่ ค่ะก็สำหรับตัวนี้จะมีแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นหน้าฝน
อืม
ตัวนี้เป็นโยเซนนาเบะนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นที่น้องคิดหมุนวนไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารของคนญี่ปุ่นที่ชอบทานกันในช่วงฤดูหน้าฝน เพราะว่าเวลาเขาทานแล้วค่ะร่างกายเขาก็จะอบอุ่น
อืม
แล้วก็จะช่วยสมุนไพรต่างๆที่อยู่ด้านในอะค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราแบบไม่ค่อยเป็นหวัดง่าย
อืม มันก็จะอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นี่
ก็เลยเป็นเมนูนี้ ใช่ค่ะ ก็คล้ายๆกับสุกี้ยากิเลยค่ะ
อืม
เวลาทานก็ซดน้ำซุปคู่ไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่นมากยิ่งขึ้น
และอันนี้จิ้มน้ำจิ้มอะไรอ่ะพี
ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มสลัดงาค่ะ ตัวน้ำจิ้มสุกี้งาตัวนี้ค่ะ ก็ทำเองเหมือนกันอันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ
อืม
สายเนื้อก็มีแบบเนื้อสายแบบเป็นหมูอย่างเดียวก็มีใช่ค่ะมีตัวเลือกให้ลูกค้า
อ๋อเลือกได้ อืม ถ้าตอนนี้นะถ้าแบบที่พี่แบบปักหมุดเลยว่าทุกคนมาแล้วต้องสั่งคือ อันนี้เลยอ่ะขอชื่ออีกที
<laughs> seafood platter ค่ะ
Seafood Platter เออซึ่งแบบ อันนี้ highly recommend แขกนอกมากินได้
สามารถค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแขกของ Arbour เท่านั้นเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี
ใช่ค่ะ สำหรับห้องอาหารนะคะ ในส่วนของ à la carte เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะ จนถึง5 ทุ่มค่ะ
เดี๋ยวพี่การกินต่อ
ได้เลยค่ะ
อร่อยมากพูดเลยโอ้ย love love มากขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครมาพัทยานาทีนี้ต้องพุ่งมาที่นี่เลยค่ะ เป็นโรงแรมที่ อันนี้ส่วนตัวนะhappening มาก เป็นโรงแรมที่ทุกคน จับจ้องค่ะ ตอนนี้ถนนทุกสายบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ทุกคนก็อยากจะมาถ่ายที่โรงแรมนี้ เพราะว่าคือความที่เขาไม่ได้อยู่ติดหาดนะ แต่เขาทำให้แบบเหมือนเนรมิตชั้นบนเนี่ย ให้มันเหมือนอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้หาดอ่ะก็ยกหาดทรายมาไว้ตรงนี้ mood เหมือนอยู่ติดทะเลเลย แต่ไม่อยู่ติดทะเลแต่อยู่ชั้นบน ซึ่ง อันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทำแล้วถึงข้างบนนี้ก็จะเป็น rooftop bar อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ระหว่างวันนี้ก็จะมีคน เล่นน้ำว่ายน้ำเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครขึ้นมาก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ตรงบริเวณชั้น 24 ส่วน 23 ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนเลย 23 เป็นร้านอาหาร Fundamental ซึ่งอันนี้คือเชียร์ขาดใจให้มาชิมที่นี่ค่ะ แล้วจะรู้เลยว่า ทุกเมนูนี้แบบว่าสุดยอดแต่ขอแนะนำเมนู signature นะ seafood platter ค่ะ แตกต่างจากที่อื่น 100%เลย แตกต่างยังไงต้องมาดูเอง หรือดูของเราในนั้นรู้แล้วเห็นหมดแล้วว่ามันแตกต่างยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เชียร์ค่ะเชียร์แล้วถ้าเกิดมาเนาะอีกอย่างที่ต้องลองคือกาแฟของเขาค่ะ เพราะว่าเขารวบรวมกาแฟดีๆ ในโลกนี้ มากองอยู่ที่นี่ ถ้าคุณเป็นคอกาแฟแล้วขับรถผ่านมาพัทยาไม่ได้พักก็ได้อะลองขึ้นมาชิมค่ะ หรือจะให้น้องๆสอน latte art ก็ได้นะคะ น้องๆที่นี่เก่งทุกคนเลย เป็นอีก property หนึ่งค่ะที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยเนาะอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ